อืม หน้าไม่สวยเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ ฉันมาสัมภาษณ์งานนะคะ นี่เป็นเรซูเม่ของดิฉันนะคะ
เอ่อถ้างั้นผมขอตัวไปประชุมก่อนนะครับ
ค่ะ นี่คือรายละเอียดของทางบริษัทนะคะ ตรงไหนที่ไม่เข้าใจถามได้นะคะ
เออ ผู้ชายคนเมื่อกี้คือใครเหรอคะ
อ๋อ แฟนพี่เองค่ะ
แค่แฟนเหรอคะ
ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อเปล่าค่ะ นี่เซ็นได้เลยไหมคะ
ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ที่รัก ถ้าเรา ประชุมเสร็จแล้วอะเราไปทานข้าวด้านนอกกันนะ
ค่ะ
เออพี่ชิงคะ ถ้าหนูจะมาขอถ่ายรูปกับบอสเพื่อที่จะไว้อวดเพื่อนเนี่ย พี่ชิงไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ
ไม่หรอกจ้ะ ตามสบายเลย
ขอบคุณนะคะ ขออนุญาตนะคะบอส อืม หน้าไม่สวยเลยอ่ะ พี่ชินคะ รบกวนพี่ชินถ่ายให้หน่อยนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขอบคุณค่ะ เออ พี่ชินไม่รีบใช่ไหมคะ พอดีว่าหนูมีเรื่องงานไม่ค่อยเข้าใจว่าจะถามบอสซะหน่อย บอสคะ ถ้าเป็นแบบเนี้ยเราสามารถแจ้งลูกค้าได้เลยไหมคะว่าบริษัทของเรามีสินค้ามากพอที่จะส่งออก
ครับ ตรงนี้นะครับเราก็นับจำนวนกล่องว่าเราส่งออก ไปได้แล้ว ก็จะมีประมาณนี้
บอสคะ มีอะไรไม่รู้ติดผมบอสอะค่ะเดี๋ยวหนูช่วยเอาออกนะคะ แล้วตรงนี้ล่ะคะบอส บอสคะยังไม่กลับอีกเหรอคะ เย็นนี้ว่างไหมคะไปทานข้าวกันไหม
พอดีว่าผมลืมของด้านในอ่ะขอเข้าไปเอาก่อนนะ
ค่ะ
หน้าตาแกก็ไม่ได้แย่นะ แต่ทำไม สันดานแกถึงได้ต่ำขนาดนี้
นี่พี่พูดอะไรอะคะหนูไม่เข้าใจ
แกเลิกตอแหลได้ละ
ฉันก็จะไม่ทนแล้วเหมือนกัน
ถึงตาฉันบ้างแล้วนะ
ทำอะไรอะคะ
เป็นอะไรไหมครับ
บอสคะฉันไม่ได้ทำนะคะ
หุบปากเลยนะ เมื่อกี้ผมยังเห็นคุณตบจริงๆอยู่จ่าๆ ไปครับ ค่อยเดินนะ เชิญครับ
บอสคะเย็นนี้บอสมีประชุมกับคุณเฉินนะคะ
ครับ
บอสคะเรื่องเมื่อวานอะฉันไม่ได้ทำจริงๆนะคะ บอสรู้ใช่ไหมคะ ว่าหนูอะชอบบอสจริงๆหนูสัญญาว่า หนูจะไม่ทำให้บอสเดือดร้อนจะไม่ก้าวก่าย จะอยู่แค่ในพื้นที่ของตัวเอง แต่เรื่องเนี้ย แฟนบอสก็จะไม่มีวันรู้ด้วย
ผมเชื่อคุณ โอ้ โทษทีนะพอดีลืมเลยว่ามีนัดทานข้าวกับลูกค้า พี่ขอตัวก่อนนะ
ได้ค่ะ งั้น หนูจะรอนะคะ
จ้ะ
เมียโง่ พี่คะ ทำงานกันยังไงเนี่ย โปรเจกต์ไม่ผ่านสักอย่าง รีบๆแก้นะคะ ก่อนห้าโมงเย็นหนูจะมาตรวจงานอีกรอบนึง
นี่ ตอนมาสมัครงานเธอไม่ได้อ่านกฎของบริษัทเหรอ
กฎก็ตั้งเยอะตั้งแยะขนาดนั้นอะใครเขาจะอ่านกันคะ
แต่ตอนนี้เธอทำผิดกฎอยู่สองข้อ ข้อหนึ่ง เธอทะเลาะวิวาทในที่ทำงาน ส่วนข้อสอง เธอทำอนาจารในที่ทำงาน
นี่พี่พูดอะไรอะคะ จะพูดอะไรเนี่ย ให้เกียรติกันหน่อยนะคะ อย่ามาใส่ร้ายกันแบบนี้
นี่เธอคงไม่ได้ดูคลิปในกลุ่มไลน์หรือเปล่า
บอสคะ ไม่ทำนะคะ
เอาตามที่ฉันบอกเลยนะคะที่รัก
คุณแน่ใจนะว่า โมเขาจะไม่รู้เรื่องเนี่ย
คุณเชื่อฉันสิ หลังจากนั้นคุณก็เอากล้องไปตั้งไว้ในห้อง ถ้าโมเข้าไปในห้อง คุณก็เล่นตามแผนเลยนะ ที่บ้านเธอ คงไม่สอนสินะว่าอย่าไปอยากได้ของของคนอื่น
นี่
นี่อะไร หุบปากเลยนะ ผมจะบอกอะไรให้นะ ว่าผมกับชิงชิง เรารักกันมาก
โม เธอมีกลิ่นตุ่ๆนะ เหมือนกลิ่นขยะเน่าๆ มองทำไม